Fud Fid Fo Fi สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Little Bambino ซอยบางรักน้อย สิบเอ็ด นนทบุรีนะคะ ในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวต่างๆ เดี๋ยวนี้เนี่ยก็มักจะมีนะคะส่วนผสมของสารกันแดดเข้าไปด้วยนะคะ บางผลิตภัณฑ์เนี่ยบอกว่าเป็น sunblock บางชนิดบอกว่าเป็น sunscreen วันนี้เราจะมาดูความแตกต่างกันระหว่างสองคำนี้ sunblock กับ sunscreen เริ่มกันที่ sunblock ค่ะ ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าเป็นการ block ดังนั้นก็จะป้องกันแสงแดดออกไปจากผิวของเรานะคะ โดยการช่วยสะท้อนหรือว่ากระจายแสง ยู วี ออกจากผิวไม่ให้แสง ยู วี ผ่านเข้าชั้นผิวหนังได้ จะมีลักษณะทึบแสงนะคะข้นหนืดสูงเลย ส่วน sunscreen จะป้องกันแสงแดดด้วยการมีสารเคมีที่ดูดเอารังสี ยู วี อันตรายเนี่ยเข้ามาเก็บไว้แทนนะคะ ซึ่งควรทาก่อนออกแดด สามสิบ นาทีค่ะ แล้วคำที่เรามักจะเห็นคู่กับผลิตภัณฑ์กันแดดก็คือคำว่า เอส พี เอฟ เอส พี เอฟ เนี่ยจริงๆแล้วย่อมาจาก Sun Protection Factor Sun Protection Factor ที่เป็นค่าแสดงประสิทธิภาพครีมกันแดดในการป้องกันแสง ยู วี บี โดยคนทั่วๆไปนะคะจะใช้ประมาณ เอส พี เอฟ สิบห้า ก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าเป็นคนที่ผิวค่อนข้างที่จะหมองคล้ำง่ายเนี่ยก็อาจจะต้องเลือกใช้ เอส พี เอฟ สูงหน่อยเป็น เอส พี เอฟ สามสิบ ค่ะ ส่วนค่าแสดงการปกป้องผิวจากแสงรังสี ยู วี เอ เนี่ยจะใช้คำว่า พี เอ พี เอ ที่ย่อมาจาก Protection Grade of ยู วี เอ Protection Grade of ยู วี เอ ค่ะ แบ่งออกเป็น สาม ระดับก็คือ พี เอ plus พี เอ plus plus แล้วก็ พี เอ plus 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 เกร็ดความรู้อาเซียนมาดูกันโลชั่นทาผิวในภาษาลาวเรียกกันว่าอะไรโน น้ำมันทาผิว อืม เขาเรียกกันเลยว่าเป็นน้ำมันทาผิวค่ะ ถ้าจะเรียกโลชั่นทาผิวในภาษาเวียดนามนะคะ ก็คือ kem dưỡng da kem dưỡng da โอ้ส่วนชาวสิงคโปร์จะเรียกว่า รุ่นฟูลูรุ่นฟูลูเป็นภาษาจีน ขอบคุณ True Vision Group ขอบคุณ ซี ที Bright Holdings นะคะ ที่สนับสนุนรายการของเราอยู่ ไว้เจอกันใหม่โอกาสต่อไปนะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
Fud Fid Fo Fi.